นะครับคลิปนี้เราก็จะมาทำเมนูอาหารและ ทำลาบเป็ด มีขั้นตอนการ ลาบเป็ด อันนี้ก็วัตถุดิบที่เราเตรียมไว้ใส่กับ ลาบเป็ดนะครับ มีต้นหอมมี ผักชีนะครับ แล้วก็เครื่องต้มยำครับ ไว้ต้มน้ำซุปกระดูกเป็ดนะครับเครื่องต้มยำ เราก็เตรียม วัตถุดิบเรียบร้อยแล้วต่อไปเราก็จะไปสับเป็ดกัน นะครับเป็นวัตถุดิบ อันนี้เราจะมาทำเมนูลาบเป็ดครับ อันนี้ก็เป็นเป็ดที่เราชำแหละเรียบร้อยแล้ว นี่ ขั้นตอนต่อไปก็เป็นการ สับนะ สับละเอียดนะครับ <coughs> ตอนนี้ก็เผาหอมกระเทียมใส่ต้มซุปฮะ ใส่ต้ม ครับนี่คือขั้นตอนสับครับ สับแล้วก็จะไปรวนครับ สับให้ละเอียด เมนูลาบเป็ดครับวันนี้
ซื้อไปไหนวะ
หั่นต้นหอม ผักชี เตรียมวัตถุ หั่นเสร็จ ก็พักไว้ก่อนครับ
เอาคุณล้วน มาต้ม ข้างในเลย
ก็หั่นหนังเป็ดนะหนังเป็ดไว้รวน แล้วก็ทอด สับเสร็จเรียบร้อยแล้ว สับเสร็จแล้วก็จะมารวนหนังเป็ดนะ ขั้นตอนต่อไปครับเราจะรวนเป็ดครับ นี่ก็มีกระเทียม ใส่กระเทียมลงไป พอให้มันหอม กลิ่นมันหอม ครับ แล้วเราก็หนังเป็ดลงฮะ หนัง หนังเป็ดแล้วก็คนให้มันเข้ากัน รวนให้มันสุก เป็นเมนู ลาบเป็ด ดูลวนหนังเป็ดนะ ลงฮะ ตัวเป็ดฮะเป็ดลงลวนต่อ ครับพอลวนหนังเสร็จแล้วก็เอาเนื้อเป็ด ลงผสมใส่กันแล้วก็ ลวนให้มันสุก นะครับขั้นตอนในการทำลาบเป็ดนะครับนี่แล้วแต่สูตรใครสูตรมันครับ แต่ละสูตรไม่เหมือนกันครับไม่มีสูตรตายตัวครับ ครับเราก็ลวนไปเรื่อยๆครับ จนกว่าเป็ดจะสุกนะฮะ พอลวนเสร็จแล้วก็
มันไปเด้อ
ยกออกจากเตาครับปล่อยให้มันเย็นก่อนครับค่อยมาปรุงอีกรอบหนึ่งครับ ต่อไปเป็นการขั้นตอนในการปรุง นะครับรอสักครู่ครับให้มันเย็นก่อน อันนี้ก็เป็นน้ำซุปกับต้ม น้ำกระดูกเป็ด แล้วก็ เอาผักนะผักชีโรยหน้าหน่อยหนึ่งครับ นะผักชีนะเอาสำหรับใส่ต้มกระดูกเป็ด โรยหน้าหนึ่ง นะครับผักชีโรยหน้าเนี่ยใส่ไปเลยนะครับ คนให้มันเข้ากันหน่อยนึงนะครับ ครับ คนเสร็จนะ แล้วก็เอายกออกจากเตาเลยครับนี่เราก็ยกออกจากเตาเลย เนี่ยมีต้มเป็ดนะเป็นเสร็จที่เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ครับ ต้มน้ำซุปกระดูกเป็ดนะ ต่อไปเราก็จะมาทำลาบเป็ดนะ นี่ต้มเสร็จแล้วก็จะมาทำลาบเป็ดต่อครับ ก็เครื่องปรุงก็มี นะครับน้ำปลา พริกป่นนะพริก นี่ฮะพริกป่นฮะ ก็มี นะครับข้าวคั่วครับ เกลือฮะ ก็ ผงฮะ ผงชูรสฮะหรือผง ผงนัวฮะผงนัว นะนี่อุปกรณ์ นี่เครื่องปรุงฮะ นี่ก็เป็นเนื้อเป็ดที่เรารวนเสร็จเรียบร้อยแล้ว อันนี้ก็เป็นผักที่เรา หั่นไว้เรียบร้อยแล้วครับ ต่อไปเป็นขั้นตอนในการปรุง นะครับขั้นตอนต่อไปการปรุงนะ บีบมะนาวลงไปฮะ มะนาวใส่ แล้วก็คลุกให้มันเข้ากันนะ ชิมรสว่าจะเปรี้ยวชอบรสไหนก็ชิมดูฮะ
ตั้งเยอะ
ต่อไปก็
แต่ก็เกลือแต่ว่า
พริกผงฮะ
ก็เปรี้ยวแต่ว่า
พริกป่นฮะ
ใส่พอดีเสียบท้อง
ป่น
นี่ไงเกลือตั้งไหน
เกลือ
ตอนว่ามันใส่เกลือด้วย
เกลือลงไป ก็ใส่ข้าวคั่ว ข้าวคั่วลงไปแล้วก็ตามด้วยผงนัวครับ ผงนัวใส่ลงไปแล้วก็คลุกให้มันเข้ากันนะ คลุกให้มันเข้ากัน คลุกให้มันเข้ากันแล้วก็ชิมรสชาตินะชอบรสไหนแล้วก็ชิมดูฮะ เอาต้นหอมผักชีที่เราหั่นไว้นะลงนะ แล้วก็คลุกอีกทีให้มันเข้ากันนะ ก็เป็นการเสร็จ นี่ฮะ
ลงเอา
เป็นการลาบเป็ดนะเป็นเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ตบท้ายด้วยกระเทียมนะให้มีกลิ่นหอมนิดๆนะ เจียวกระเทียมใส่ให้มีกลิ่นหอมนิดๆนึง นะฮะแล้วก็คลุกให้มันเข้ากัน นี่เป็นการลาบเป็ดนะเมนูวันนี้ ก็เป็นเสร็จเรียบร้อยฮะ
เสร็จสับไป
ก็เป็นการเสร็จเรียบร้อย
พอ
ครับเสร็จเรียบร้อยแล้วครับเมนูลาบเป็ดครับลาบเป็ดนะ อันนี้ก็ต้ม น้ำกระดูกเป็ด นะครับ
อย่าบอกเกี่ยวกันเลย
สำหรับเมนูวันนี้ ครับคลิปนี้ก็ ขอฝากไว้แค่นี้ครับ
ผักรสว่ะ
สวัสดีครับ